สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันกับเพลงเร็วกันสักหน่อยดีกว่า เพลงนี้เป็นการเอาเพลงสองเพลงมาไว้ใน ห้วงเวลาเดียวกันนะ วันนี้ผมจะร้องในสไตล์ของดนตรีจังหวะลีลาศนะครับ เป็นจังหวะลุมบ้านะฮะ เป็นสองเพลงเอามารวมด้วยกันนะครับ เผื่อท่านใดอยากจะหนึ่งขยับเท่ากับออกกำลังก็ลุกขึ้นมาออกกำลังในเพลงนี้ได้เลยนะครับ สโลแกนห้องเรานะคะ ท่านใดที่ร้องได้ก็ขอให้ร้องนำผมและเพื่อนๆไปก่อนเลย ท่านใดที่ร้องไม่ได้ มารวมกับ เจ ซี ตรงนี้เดี๋ยวตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ เสื้อผมนะคะ เสื้อผมวันนี้เสื้อผมแนวมากเลย คือแต่งตัวใส่เสื้อมานี่ไม่ไม่ได้สอดคล้องกันกับเพลงสักเท่าไหร่เลย แต่ก็โอเคให้อภัยผมด้วยนะ ผมก็ยังมีความเป็นวัยรุ่นของผมอยู่ถึงแม้วันนี้ผมจะร้องเพลงจังหวะลีลาลุมบ้าสไตล์ก็ตามนะฮะ ไปแล้วไปเพลงเพลงนี้สองเพลงจะใช้เวลาใน ในตัวเพลงเนี่ยใช้เวลาราวๆหกนาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโม้น้อยๆนะวันนี้จะโม้ไม่เยอะแล้วเกรงใจเพื่อน อ่าไปกันนะครับ ข้างขึ้นเดือนหงายแล้วก็ทำบุญด้วยอะไรลีลาจังหวะลุมบ้าสไตล์ ข้างขึ้นเดือนหงาย เราขี่ควายชมจันทร์ เพลิดเพลินใจฉัน โคมสวรรค์พราวพรายไขว่ห้างนั่งเฉย เออละเฮยลอยชาย เป่าคลุยเพลงหนังบนหลังควายชื่นพระพรายโชยมา แม้ว่าต้องการเพื่อนคุย ฉันมีเจ้าถุยสนทนา พูดจาตอบถามตามประสา ลดเลี้ยวคันนาตามชอบใจ สุขใจจริงหนอ เราไม่ง้อใครใคร เจอนางคนรักก็รักไป เป่าคลุยสอดคล้องนางร้องไป ขี่ควายชมฟ้าเพลินตาเพลินใจจันทร์แจ่มใสเต็มดวง อยู่นาเดือนงาย เราขี่ควายพาควง แต่หนุ่มชาวเมืองหลวง พาคู่ควงเปลืองครัน อยู่กรุงอยู่นา ไอ้มันก็ฟ้าเดียวกัน ขี่ควายขี่เก๋งก็เหมือนกัน ก็พระจันทร์ดวงเดียว เขาว่ารถยนต์สบาย แต่ฉันว่าแพ้ควายแท้เทียว อยู่กรุงไปไหนไม่ว่าเสียว ปูดปาดโคมเดียวเราก็ตาย ต้นข้าวอ่อนพลิ้ว ชูยอดริ้วเรียงราย คอยแช่มคอยช้อยคอยเยื้องกลาย ขี่ควายเทมช้าภาษาควาย อยู่นาสุขแสนเมืองแมนไกลๆเดือนก็ง่ายพอกัน ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ ทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารักน่าใครพลิ้งพลาว คงถวายมาลีไหว้พระ วันนาจึงได้นวลขาว เนตรน้อยดังสอยจากดาวก็พริบพรางพราวหนาวใจ ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอม จึงสวยละม่อมละไม บุญทานที่ทำด้วยเต็มใจ เธอจึงได้พรสี่ประการ อายุวนาสุขา พลาและปฏิภาณ เพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่สมพี่สารลุ่มหลง ผู้หญิงที่สวยอย่างคุณ ทำบุญไว้ด้วยอะไร จึงสวยน่าพิสมัยน่ารัก นาใครพลิ้งพราวคงถวายมะลิไหว้พระ วันนาจึงได้นวลขาว เนตรน้อยดังสอยจากดาวกระพริบพรางพราวหนาวใจ ตักบาตรคงใส่ด้วยข้าวหอมจึงสวยละม่อมละไม บุญทานที่ทำด้วยเต็มใจ เธอจึงได้พรสี่ประการ อายุวันนะสุขา พลาและปฏิภาณเพียงพบเจ้านั้นไม่นานพี่สมพี่สารลุ่มหลง โอ้ว้าว เหนื่อยไหมทำใจดูสิ หนึ่งขยับเท่ากับออกกำลังนะฮะ ขอผมหายใจแป๊บหนึ่งนะฮะ ลุมบ้าสองเพลงขอผมหายใจก่อน ผมคาดว่าผมต้องออกกำลังเพิ่มเพราะว่าผมเล็งเป้าหมายถัดๆไปแต่ผมยังไม่ทำเร็วๆนี้นะผมต้องออกกำลังก่อน มันมีเมดเล่ในสไตล์จังหวะที่เป็นจังหวะลีลาศแต่ว่าผมไปพบเจอว่าเขาทำรวมกันเอาไว้หลายเพลงทั้งหมดตรงนั้นยี่สิบสามนาที ถ้ายี่สิบสามนาทีผมไม่แข็งแรงมากพอเนี่ยผมยืนหอบระหว่างร้องได้เลย วันนี้เราทดลองกันที่สองเพลงสองเพลงในส่วนของตัวเนื้อเพลงนี้ก็อยู่แค่ประมาณหกนาทีสามวินาที หกนาทีสามวินาทีผมก็ยังพอโอเคอยู่นะ แต่ทีนี้เพื่อนๆครับก็คือก่อนหน้าจะมาหกนาทีผมก็โม้ไปนิดนึงอะ หลังหกนาทีสามวินาทีผมก็ยังรักการโม้ก็ยังจะโม้ต่อ ดูความแข็งแรงผมเอาแล้วกัน คนเราจะแข็งแรงไม่ได้ถ้าคุณไม่ออกกำลังนะ หนึ่งขยับเท่ากับการออกกำลังนะครับสำหรับผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงท่านใดที่เป็นโรคหัวใจความดันโลหิตสูงวูบง่ายวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันมีเรือโคลงเคลงอยู่ข้างในหัวนั่งตบมือเป็นจังหวะเท่านั้นก็ดีใจที่สุดแล้วฮะ ขอฝากเพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกท่านอาจจะลุกขึ้นมาหนึ่งขยับเท่ากับออกกำลังแล้วก็ตื่นเต้นกันบ้างเล็กๆน้อยๆ ท่านใดที่ไม่ได้ออกกำลังนานแล้วเราจะเริ่มออกกำลังจากอะไรดีโอ้ตอนนี้ปีนี้อายุเราก็มากขึ้นทุกปีทุกปีเราจะทำยังไงลุกขึ้นมาครับ เราไม่เราอาจจะยังยังไม่จำเป็นต้องไปเรียนลีลาศแบบมืออาชีพไม่ขยับขาไปก่อนให้มันเอาขยับขาให้มันเข้ากับจังหวะไปก่อน รีบเรียนลีลาศไหนจะต้องจับ ไม่หรอกเนาะพูดไม่ผิดไม่ใช่ เจ ซี สิวันไหนไม่ผิดไม่ใช่ เจ ซี ฮะ การเรียนลีลาศไหนจะต้องจำว่าก้าวขาไหนตามขาไหนเอาขาไหนตามขาที่เก้า ไอ้ลำพังจำขาที่เก้าก็ว่ายากแล้วไหนจะต้องนับจังหวะและเอาขาก้าวให้ทันจังหวะเอาใจเย็นๆท่านใดที่ยังลีลาศไม่คล่องไม่เก่งหรือบางท่านอาจจะยังเรียนลีลาศไม่ได้เลยอาจจะยังลีลาศไม่เป็นลุกขึ้นมาขยับขาให้ตรงจังหวะที่ผมร้องก่อนเท่านั้นหนึ่งขยับเท่ากับออกกำลังเชื่อผม ฝากเพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้ทุกท่านลุกขึ้นมาขยับออกกำลังนะครับเพื่อเพิ่มความสมบูรณ์แข็งแรงให้กับพลานามัยต้องสมบูรณ์แข็งแรงไว้แล้วเราจะทำอะไรในแต่ละวันเราทำได้หมดครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้มีอุปการะคุณที่ให้ทิปหน้าช่องนะครับตรงเลขที่บัญชีตรงใต้ชื่อช่องของผมนะครับขอบคุณทิปจากทุกท่านด้วยนะฮะ ขอบคุณทุกการ แชร์เพลงแชร์คลิปนะครับขอบคุณที่แชร์เพลงของผมด้วยนะฮะชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงพี่ๆแม่ๆพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆลุงๆป้าๆคุณน้าคุณอาทั้งหลายท่านใดมีวงลีลาศแชร์ไปให้เพื่อนเต้นกัน ลองแชร์เสียง เจ ซี ไปให้เพื่อนเต้นสิเพื่อนอาจจะเต้นเต้นไปเต้นมาแล้วแบบเอ๊ะยังไงยังไง ช่องมันอยู่ตรงไหนตามมา เอาช่องให้เพื่อนตามมานะครับขอบคุณสำหรับการแชร์คลิปแชร์เพลงแชร์ช่องบอกต่อช่องนะครับแล้วก็ชักเชิญชวนเพื่อนของท่านท่านใดที่ยังไม่รู้จักช่องของผมนะครับเพื่อนและคนรู้จักหรือใครก็ตามใครก็ได้นะครับชักเชิญชวนเขาให้เข้ามาเป็นหนึ่งผู้สนับสนุนผลักดัน เจ ซี ในการยืนยะยืน ไม่ผิดไม่ใช่ เจ ซี ในการยืนระยะการร้องเพลงเป็นนักร้อง YouTube ตรงนี้นะครับกดติดตามผมหนึ่งครั้งก็จะได้เห็นผมวันละหนึ่งเพลง วันนี้ในหนึ่งคลิปมีสองเพลง แต่ผมจะไม่ทำอย่างนี้บ่อยหรอกผมจะผมจะไม่คึกอย่างนี้บ่อย ขอบคุณท่านที่ติดตามกันมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่เลิกติดตามไม่ห่างหนีหายกันไปจากไหนเอ้ยไม่ห่างหนีหายกันไปที่ไหน ขอบคุณท่านที่ติดตามกับผมนะครับติดตามผมมาตั้งแต่คลิปแรกๆมาจนถึงคลิปนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับยินดีต้อนรับและขอบคุณทั้งผู้ติดตามที่มาติดตามใหม่แล้วก็เพิ่งมารู้จักช่องใหม่ของผมและขอบคุณเป็นอย่างมากและขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับผู้ที่ติดตามกันมาตั้งแต่วันแรกที่ผมทำคลิปมาจนถึงวันนี้ขอบคุณในความอุปการะคุณในการติดตามของทุกท่านด้วยครับเสียงหาย ขอขอบคุณนะครับที่เป็นหนึ่งกำลังใจในการฟังวนฟังซ้ำฟังหลายรอบนะครับแล้วก็เบื่อเมื่อไหร่มาฟัง เจ ซี ร้องเพลงนี่คือสโลแกนของห้องนี้นะคะ Nobody is perfect ผมอาจจะไม่ perfect แต่สิ่งที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือความตั้งใจของผมครับ ขอบคุณในทุกการกดชอบนะครับ กดตรงนิ้วโป้งตรงคำว่าชอบนะครับ ให้เป็นสีดำเบาๆหนึ่งครั้งนะครับ ขอบคุณทุกความเมตตาเอ็นดูการให้การสนับสนุนการให้การอุปการะคุณกับผมในทุกช่องทาง อุ้ยในทุกในทุกแบบในทุกอย่างที่ทุกท่านทำได้นะครับ ขอบคุณที่ให้การเมตตาเอ็นดู แล้วก็สนับสนุนผมด้วยหัวใจ ขอบคุณจากหัวใจของนักร้องผู้ชายต่างจังหวัดตัวเล็กๆคนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ เป็นแรงสนับสนุนนะครับ ให้การเมตตาเอ็นดู และเป็นแรงผลักดันในทุกยอดวิวของท่านมีความสำคัญกับการขึ้นมาเป็นนักร้อง YouTube ของผม แล้วผมจะประสบความสำเร็จยิ่งกว่านี้ในอนาคตให้ทุกท่านดูครับ ผมสัญญาครับ ขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ในทุกการอุปการะคุณอีกครั้งครับ ขอบคุณครับ เจอกันนะครับ เจอกันในวันพรุ่งนี้ see you again tomorrow นะครับ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขทุกเวลาทุกวินาทีกันทุกคนนะครับ Happiness be with you นะครับ see you again tomorrow นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ